คุณผู้ชมครับผมเองก็ไม่ได้รีวิวไก่ตันในเว็บตัวเองมานานมากๆแล้วนะครับก็ในวันนี้ครับผมจะมารีวิวไก่ตันหมัดก๊อตนะครับ vs กับไก่ตันรวมมิตรนะฮะสังเกตเห็นได้ว่าไก่ตัน2ชนิดนี้เนี่ยราคาต่างกันแค่10 บาทครับคุณผู้ชมซึ่งต่างกันโคตรน้อยเลยนะครับมาดูซิว่าไก่ตันที่มันราคาต่างกันแค่10 บาทเนี่ยความคุ้มค่าเนี่ยมันจะต่างกันขนาดไหนนะครับผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้เข้ามาดูนานมากๆแล้วครับลงของไว้แล้วก็ลืมเลยโอ้ my god ก่อนที่เราจะมารีวิวนะครับผมจะสอนใช้งานเว็บแบบคร่าวๆก่อนเลยกันเพราะว่าคลิปอื่นๆเนี่ยเคยสอนไว้แล้วนะครับคลิปนี้ผมจะสอนแบบรวดเร็วเลยวิธีการสมัครสมาชิกนะครับเมื่อคุณผู้ชมเข้ามายังหน้าต่างแบบนี้แล้วนะครับให้เลื่อนมาบนสุดเลยแล้วก็กดที่สมัครสมาชิกสมัครให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมจะชื่ออะไรก็แล้วแต่นะฮะ cat cat dog dog ก็ได้ครับ cat 001รหัสผ่านนะครับเราก็ตั้งไปเลยครับตั้งรหัสอะไรก็ได้นะครับเอาที่จำได้นะฮะคุณผู้ชมและต้องเหมือนกับด้านล่างช่องนี้ด้วยนะครับและในส่วนของอีเมลนะครับจริงๆแล้วแนะนำว่าใส่อีเมลจริงๆลงไปนะครับหรือว่าอีเมลที่จำได้ก็ได้นะครับโอเคผมใส่ LLZAZA อันนี้คืออีเมลมั่วเลยนะฮะมันก็สมัครได้เหมือนกันนะซึบโอเคอันนี้คือสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับนำตรงนี้และตรงนี้มาใส่นะครับตรงเข้าสู่ระบบนะตามนั้นนะครับอันนี้คือสมัครเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมง่ายไหมคือก่อนจะสุ่มนะครับผมต้องบอกก่อนว่ามันได้ ID แน่นอน 100% ไม่มีเกลือนะครับ2กล่องนี้นะไม่มีเกลือนะครับฉะนั้นถ้าสุ่มแล้ว ID มีปัญหาเอามาเคลมได้ทุกกรณีนะครับทักเพจมาได้เลยนะครับส่วนอันนี้นะครับกล่องนี้นะจะเป็นกล่องเกลือนะครับก็จะมีเกลือด้วยตามนั้นครับอ่านรายละเอียดก่อนสุ่มนะนี่อ่านดีๆครับอันนี้สุ่มทุกอย่างอันนี้คือได้ ID แน่นอนครับก็สุ่มไปซื้อนี่ซื้อเสร็จแล้วนะครับไปเช็คที่ในประวัตินะครับแล้วก็สุ่มอีกอันนึงเป็นไก่ตันรวมมิตรนะครับ39 point ซึบ โอเคตอนนี้เนี่ยผมกำลังเข้าสู่ระบบนะครับของ ID 39 บาทนะครับมาลุ้นดีกว่าว่าจะคุ้มหรือเปล่าอย่างแรกเลยคุณผู้ชมเราอยู่ที่โลก3นะฮะนี่คุ้มอยู่แล้วอยู่โลก3เนี่ยเลือกฝั่งเป็นไพเรตแล้วกันนะครับ ซึบนี่เลยครับทุกคนครับสำหรับ ID 39 บาทนะฮะก็จะได้ของแบบสุ่มๆนะแล้วแต่ว่าได้แบบไหนนะฮะอย่างแรกที่เห็นเลยนะครับ6หมัดครับทุกคน6หมัด คุ้มปะล่ะ6หมัด39 บาทโคตรถูกเอาดีเนี่ย โคตรคุ้มเลยครับคุณผู้ชม39 บาทได้6หมัดนะครับแล้วก็ผลปีศาจเป็นมืดตื่นนะครับครบทุก skill นี่ประมาณนี้นะครับพร้อมเล่นเลยนะครับอาวุธตอนนี้ก็จะเป็น Spiky Trident นะครับแล้วก็เป็นเผ่า V3 ด้วยคุณผู้ชมนี่เผ่า V3 ด้วยนะโคตรแจ่มเลยนะฮะส่วนเงินเบลลี่ที่ผมสุ่มมาได้นะครับก็จะเป็น18ล้านนะครับเงินม่วงอีก 39,000 นะครับค่าหัว 2.5M นะครับก็ตามปกตินะว่าแต่ของในตัวผลปีศาจล่ะมีอะไรบ้างไปรับชมกันดีกว่าซึบ item ซึบ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว มีดาบคู่ด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวอันนี้คือ เกินราคาแล้วเนี่ย อันนี้คือคุ้มเกินราคาแล้วคุณผู้ชม ได้ดาบคู่ด้วยนะฮะ แล้วก็ได้เคียวด้วย mastery ดาบคู่มีนะครับ mastery พร้อมเล่นเลย 375 นะครับ mastery นะบิเซนโตเอยบางอันบางเล่มก็มี mastery ด้วยนะครับซูซุยนะครับก็มี mastery นะครับทูชิตะมี mastery อะไรหมดเลยนะครับคาบูชา mastery 1มีหมวกแอดมินนะครับคุณผู้ชม มีหมวกแอดมินด้วย เลื่อนลงมาด้านล่างครับ มีผลปีศาจโอ้โหสีชมพูสีผลครับ ผลปีศาจผล love ผลพระนะฮะ แล้วก็ผลสั่นนะครับ นี่สี่ผลแจ่มๆเลื่อนลงมาด้านล่างครับก็มีของประมาณนี้นะครับ เอาจริง คุ้ม คนขายยังบอกคุ้มอ่ะ เอาดิ เฮ้ยโคตรคุ้มเลยเว้ยทุกคน คือมันได้ดาบคู่ด้วยไง ฮาคิล่ะปึ๊บ อ่ะโอเค ฮาคิเหมือนจะเป็นฮาคิสีขาวใช่ไหมฮาคิสีขาวคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูฮาคิกันดีกว่านะครับ ว่าฮาคิเนี่ยมันจะมีแค่สีขาวเลยหรือเปล่า หมับเข้าให้ คุยไปครับคุณผู้ชม นี่ เลื่อนดูเลยคุณผู้ชม ฮาคิยาวๆ ใส่ได้หมดอะเอาดีนี่ โอ้โห เอาจริง นี่ เอาเรื่องจัด โอ้ my god อันนี้คือดวงพี่ดีเองแหละ เอาจริงนะฮะคุณผู้ชม บางคนเนี่ยสุ่มอาจจะไม่ได้แบบนี้นะครับ อย่าเสียใจนะ อันนี้คือดวงดีจริงๆคุณผู้ชม ไม่อยากจะเชื่อ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับ ID ไก่ตันราคา 49 บาทแล้วนะครับ มาดูซิว่าความคุ้มเนี่ยจะต่างกันหรือเปล่านะครับ 39 บาทหรือ 49 บาท ID ไก่ตันแบบไหนคุ้มกว่ากันนะครับหมับเข้าให้คุณผู้ชมเลือกฝั่ง pirate ไปเลยครับ ซึบ โอเค อันนี้คือ ID ไก่ตัน 49 บาทนะฮะ โอ้โห ดูที่ผมสุ่มได้คุณผู้ชม ผมได้มาเป็นหมัดก๊อตนะฮะ อย่างแรกเลย ผลมังกรครับทุกคนครับ ใช้ผลมังกรอยู่เลยนะฮะ mastery พร้อมเล่นเลยครับ 350 มาร์ทพร้อมเล่นจัดๆนะครับ ดาบล่ะครับ เป็นดาบยามานะฮะที่ถืออยู่ตอนนี้ แล้วก็เป็นเผ่า V3 เช่นเดียวกันเลยนะครับ กับไก่ตัน 39 บาทนะครับ ฮาคิล่ะซึบเป็นฮาคิสีแดงนะฮะตอนนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดมาดู item ซิได้อะไรบ้าง item ไม่มีดาบคู่นะเฮ้ยแสดงว่า 39 บาทเนี่ยดาบดีกว่านะครับเนี่ย39 บาทดาบคุ้มกว่านะครับเป็นเล่นเฮ้ยไม่มีหมวกแอดมินด้วยแต่ผลปีศาจโอ้โหผล shadow ผล gravity โอ้โห ผลคุ้มมากเลยนะ ผลปีศาจนี่คือคุ้มเลยนะฮะ ตอนแรกผมจะแบบซึมแรกคุณผู้ชม แต่มาดูผลปีศาจก็คือโอเค ได้อยู่นะฮะ แล้วก็เฮ้ย ดาบคู่ก็จะได้แล้วนี่ จะได้ดาบคู่แล้วครับทำอีก quest เดียว ก็คือ quest สุดท้ายนะครับคุณผู้ชม ดาบคู่ใกล้จะได้แล้วนะครับ เอาไปต่อยอดทำดาบคู่นี้บอกเลยว่าคุ้มจัดนะฮะ แล้วก็ ID นี้นะครับ มีกระจกด้วย ID 39 บาทที่ผมสุ่มมาได้เนี่ย ไม่มีกระจกนะ ID เนี่ยเกือบจะพร้อมทำเผ่า V4 ถ้ามีหมวกแอดมินคือพร้อมเลย คือมันคุ้มคนละแบบอะเอาจริง ส่วนเงินครับ ID นี้มีเงินอยู่ 22 ล้านนะครับ ซึ่งเยอะกว่า ID นู้นนะฮะ fragment ตกใจมาก 89,000 เลยเหรอ อันนี้คือเหลือเยอะเกิน Fragment คือเหลือๆนะครับ fragment เกือบแสนทุกคน fragment โคตรเยอะเลยนะครับต่อไปค่าหัวล่ะค่าหัวเท่ากันครับ 2.5M นะครับก็เป็นค่าหัวปกติทั่วไปนะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่ามีฮาคิกี่สีนะครับไปหมับเข้าให้นี่ครับคุณผู้ชมสีฮาคิเรียงรายลงมาเลยนะฮะเฮ้ย เกือบอีกแล้วเกือบครบอีกแล้วคุณผู้ชมสีฮาคิเชโด เฮ้ยเอาเรื่องคุณผู้ชมสีฮาคินี่ขาดแค่สีชมพูปะเนี่ย เฮ้ยสีฮาคิเยอะจัดนะครับคุณผู้ชมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ2 ID นี้นะครับ ID 39 บาท vs ID 49 บาทส่วนตัวนะผมคิดว่าผมดวงดีนะครับที่ ID 39 บาทเนี่ยสุ่มได้ของขนาดนั้นนะครับเรียกได้ว่าพร้อมเล่นเลยนะส่วนตัวผมคิดว่า ID 39 บาทที่ผมสุ่มได้เนี่ยคุ้มกว่า ID 49 บาทอันนี้นะครับรีวิวแบบเรียวๆของจริงนะครับก็สำหรับใครที่ซื้อ ID ไปแล้วนะครับ ID มีปัญหาสามารถเคลมได้นะครับภายใน 1 วันไม่ต้องอัดคลิปก็ได้นะครับเพราะว่าพี่เช็คได้หมดนะครับโอเคตามนั้นแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยมีแจก2 ID นี้ด้วยนะครับก็ดูในคลิปเอานะจ๊ะก็ดูเองแล้วกันนะครับว่าใครจะได้ไปนะครับสำหรับคลิปแบบนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆอยากให้เอาไก่ตันไปทำคอนเทนต์อะไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกันกดไลค์และขออนุญาตไปแล้วครับบ๊ายบาย